กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยัน 5 ยก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ .com เท่านั้น
สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่าน พบกับผมหัวหน้าห้อง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยศึกONEลุมพินี 130 วันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 ถ่ายทอดสดช่อง 7 เริ่มเวลา 19.30 น.สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจกลุ่มมวย ข้อมูลมวย ฟอร์มหลังชก น้ำหนักหลังชั่ง พร้อมข้อมูลข่าวสารต่างๆ @MTL99 มาได้เลย มีมวยหูให้ฟังฟรีๆด้วยนะครับ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมคัดมาให้เน้นๆทั้งหมด 5 คู่ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า คู่ที่ 1 เพชรสยามจอพัตริยากีฬาสยามสุรินทร์พบริวกิมัตสึนะกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่น 122 ปอนด์ เพชรสยามจอพัตริยากีฬาสยามสุรินทร์อายุ 20 ปี นักชกจากสุรินทร์เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย ล็อกรัดตีเหนียวแน่นศอกอันตราย ปลายแข็งแกร่ง ผลงานล่าสุด ชนะคะแนนปีใหม่เอราวันศึกท็อปแฟรี่ยิม เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 ริวกิมัตสึดะ ญี่ปุ่น อายุ 19 ปี นักชกจากญี่ปุ่น เป็นมวยบูเดินเร็วเน้นหมัดและศอกออกอาวุธเร็ว หมัดแรงมีลูกฮึดไม่ถอย หายเป็นนานปีกว่าได้เวทีมวยไทย ผลงานล่าสุด แพ้คะแนนขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนศึกรัชวันเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 เพชรสยามต้องคุมระยะห่าง ออกแข้งซ้ายบ่อยๆ อาศัยจังหวะใช้ลูกถีบคอยสกัด ริวกิมีโอกาสจะเดินเข้าหา บุกต่อยหมัดชุดตัดเกมไม่ให้เพชรสยามตั้งแข้งสาดโต้ได้ ถ้าเพชรสยามคุมเกมได้ โอกาสชนะเปิดกว้างมาก แต่ถ้าริวกิเปิดเกมแรงตั้งแต่ต้นแล้ว ต่อยหมัดเข้าเป้า เกมอาจพลิกได้ ส่วนตัวผมชอบไปที่เพชรสยามจอพัตริยาทีลาสยามสุรินทร์สามารถคว้าชัยไปได้แบบสนุกสุดมันแน่นอนครับ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2ซ่อนรักแฟร์เทรคพบยามีนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม กติกามวยไทยรุ่น 137 ปอนด์ซ่อนรักแฟร์เทรคอายุ 28 ปี จากเมียนมาเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ดักแทงดักเสียบขวางหน้า แทงยัดไส้แรง มัดศอกแรง ผลงานล่าสุด แพ้คะแนนสมิงดำ NF ลูกสวนศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2568 แบบช็อกสายตาแฟนมวยทั้งประเทศว่าแพ้ได้ยังไง ยามีนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม อายุ 29 ปี นักชกเมืองชลบุรี เป็นมวยเดินบู๊เน้นออกหมัดแรง เดินชนไม่กลัวเจ็บ ปลายมีย่นมียุบ หายไปปีกว่าไม่รู้ร่างกายเข้าที่เข้าท่าหรือยัง ผลงานล่าสุด แพ้คะแนนอิบราฮิมอับดุลเมชิดอฟศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 ซ่อนรักต้องออกมาคุมระยะ เตะต่อยเน้นคะแนน ใช้แข้งซ้ายดักไว้ ไม่ให้ยามีนจะเข้าถึงตัวแน่นอน ยามีนจะเดินเร็ว บุกหนัก หวังปิดเกมด้วยหมัดและศอก หากซ่อนรักจับจังหวะได้ เกมนี้เปิดมีศอกแลกกันสนุกแน่ เพราะทั้งคู่ชอบออกศอกสวนเมื่อเข้าแลก ส่วนตัวผมชอบไปที่ซ่อนรักแฟร์เทรค ชกสม่ำเสมอกว่า ร่างกายดูได้เปรียบ อาจมีลุ้นนับลุ้นน็อกด้วยสำหรับคู่นี้
ส่วนคู่ที่ 3 ตีใหญ่ทีเด็ด 99 พบสิงห์ดำกาเฟโฟกัส กติกามวยไทยรุ่น 118 ปอนด์ตีใหญ่ทีเด็ด 99 อายุ 27 ปี นักสู้เมืองโคราชนครราชสีมา เป็นมวยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงบูดุดัน อาวุธหนักแรงต้นๆในรุ่น ผลงานล่าสุดแพ้คะแนนโกโก้ มรัตนบัณฑิตศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 สิงห์ดำกาแฟโฟกัส อายุ 23 ปี เป็นมวยซ้ายฝีมือคล่องครบเครื่อง ดักศาสตร์แข้งโต้สายหน้าดี ปล้ำตีแข็งแกร่ง หมัดศอกแรง ผลงานล่าสุดชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มศึกท็อปแฟรี่ยิม เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 ไฟต์นี้ยืนแลกวงนอกสิงห์ดำจะคุมเกมได้ดีกว่า แต่ถ้าตีใหญ่จับในได้เมื่อไหร่เกมจะพลิกทันที เพราะลูกปล้ำตีและลูกเข่ามีประสิทธิภาพสูงกว่า รักพี่เสียดายน้องฟันธงไปที่ตีใหญ่ทีเด็ด 99 จะอาศัยอาวุธหนักแรงกว่าทำคะแนนเข้าเป้าได้มากกว่าคว้าชัยได้แน่นอนครับ
คู่ที่ 4 สงชัยน้อยเกียรติสงฤทธิ์พบสไลทานคีเชน กติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท สงชัยน้อยเกียรติสงฤทธิ์อายุ 25 ปี เด็กจากสมุทรปราการ เป็นมวยสายฝีมือครบเครื่อง เตะขาเจาะยาง ต่อยหมัดบูดุดันเกาะในเด้งตีดี ศอกแรงปลายแข็งแกร่ง ผลงานล่าสุด แพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2565 น้องใหม่ สไลทานคีเชน 21 ปี จากเมียนมา เป็นมวยเลดเวทที่โด่งดัง ตั้งใจมาหักปากกาเซียน ปราบทรงชัยน้อยให้แฟนมวยทุกคนต้องตะลึง สไลทานคีเชน เติบโตจากครอบครัวชาวนา ช่วยพ่อแม่ทำไร่ตั้งแต่เด็ก เริ่มต้นชกมวยครั้งแรกตอนอายุ 12 ปี ก่อนย้ายมาอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง และพัฒนาฝีมือจนกลายเป็นนักมวยเลดเวทที่โด่งดัง ทรงชัยน้อยเปิดบ้านต้อนรับน้องใหม่ อาจไม่ใช่งานยากเท่าไร จะใช้ประสบการณ์ อาวุธมวยและความแม่นยำคุมเกมไว้ ยืนระยะ ถีบสกัดจังหวะไม่ให้สไลด์เข้าถึงตัว ถ้าไม่โดนหมัดเด็ด หรือบวกศอกหล่น เกมยาวยังไงก็ดูได้เปรียบมาก ฟันธงไปที่ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์จะคว้าชัยได้แน่นอนครับ ส่วนคู่ไฮไลท์ของรายการ คู่เอก นนไทยจิตเมืองนนท์พบโซเนอร์เซน กติกามวยไทย รุ่นแบนตัมเวท นนไทยจิตเมืองนนท์อายุ 26 ปี เด็กใต้จากชุมพร เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรง ปล้ำตีเหนียวแน่น ไล่แขนขวางหน้าไส้แรง บูดุดันปลายมีฮึด ผลงานล่าสุด แพ้น็อกเอายกหนึ่ง อับดุลละดายาคาเอฟศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 โซเนอร์เซนอายุ 28 ปี นักชกจากประเทศตุรกี เป็นมวยสายบู๊จัดจ้าน เน้นหมัดชุดแรงและเตะขวาเร็ว หวังปิดเกมไว นนไทยจะอาศัยลูกปล้ำตีในเหนียวแน่น คุมเกมยก 2 และยก 3 ไม่เร่งรีบจนเกินไป ส่วนด้านโซเนอร์ต้องหวังต่อยหมัดหนักในช่วงต้นยกเท่านั้น ถ้าไม่เข้าเป้า เกมจะไหลเข้าทางนนไทย ฝันธงไปที่นนไทยจิตเมืองนนท์ไม่พลาดโดนนับโดนน็อก เกมยาวยังไงก็ดูได้เปรียบมาก ชัยชนะอยู่ไม่ไกล จะไปถึงช้าหรือเร็วเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่า อย่ามาด่ากันก็พอ บาย หัวหน้าห้อง